สวัสดีครับ ผมจะมา Review หน้ากากครับ หน้ากากอันนี้ผมซื้อมาจากหน้าโรงเรียนครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ มันก็เกือบเข้านะคะ เออตอนนี้ หน้ากากตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ไปซื้อที่ร้านของเล่นก็น่าจะมีนะครับ โอเคครับ ผมจะลองใส่อีกครั้งนะครับ ดูตรงนี้ด้วยครับ ดูข้างในครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันข้างในมัน เชือกมันเป็นยางนะครับ แต่ตัวประกอบตัวหน้ากากมันเป็นพลาสติกครับ นะครับ มันเป็นพลาสติกแข็งด้วย ตรงนี้มันจะมีคิ้วๆอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเห็นกันนะ เข้าใจไหม อืมผมก็ขอจบการ Review ครับ